พายใจ ถอยพายใจ พายใจในน้ำอยู่ไหนพายใจ ไปไป ไปเอ้ย ไปกินน้ำไป อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ว่าต้อยจามกินอะไรได้ กินของรบปกติเมื่อมาตายมาเมื่อตายเมื่ออุ้ย เนี่ย ตายมาเมื่อเอ็มได้ ไปกินน้ำตาโอ้ยไปโอ้ย น้ำห้วยลงไป โอ้ย โอ้ย พาลงกินน้ำก้อนครับแต่ละวันรอหน้าการ มาถึงเลือนลักอย่างเดียวน้ำไม่ได้กิน ช็อกได้เหมือนกันครับคาดน้ำครับช้างครับน้ำคาดไม่ได้ครับซัดครับ จะลาชา แบบไหนยังไงก็ต้องให้ป่ากินน้ำให้ถึงยาครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยในน้ำอยู่ไหนไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไปกินน้ำไป วันนี้ ทุกอย่าง กำลังจะ วางแผนว่าจะขนไม้ ต่อครับลากต่อนี้ทำไปทำมาก็ มาเลือนอย่างเดียวครับมาแก้เลือนไม่ได้ไปลากครับเพราะว่า เครื่องไม่พร้อมครับเครื่องเลื้อยไม่พร้อมครับเครื่องตัดครับโอ้ย ต้องซ่อมเครื่องพังบ่อยแล้วก็อีกเครื่องโซ่มดครับ ต้องไปเตรียมความพร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อครับวางแผนว่าจะลงกันวันนี้แต่ว่า ความพร้อมไม่มีครับวันนี้ครับมีไม่พอครับ ก็เลยต้องหยุดอีกวันหนึ่งครับ ตาตั้ง ไม่ง่ายครับงานไม้ครับ คนที่ไม่เห็นนะครับเพราะว่าโอ้รายได้ดีงานสุดยอดงาน น่าทำ พอลองมาทำพัดลองมาทำลองดูนะครับถ้าไม่มีความถนัดนี่คือ จอดครับ จอดระนาวครับ แต่อย่างคือสำคัญที่สุดก็คือ ต้องขยันต้องอดทนต้องใจสู้ด้วยครับงานไม้นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแบก หรือว่าคนขนหรือว่า นี่ใบปลดครับ กระดาษทรายดีๆตามธรรมชาตินี่เองครับเอามาทู่ ดำตะข้อทู่ดำห้องลื่นวาวครับมันวาวเลยครับไม่ต้องใช้กระดาษทรายครับอยู่แบบธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขอนคนแบก คนขึ้นหรือว่าขวานช้างครับ ถ้าอ่อนแอ เรียบร้อยครับแล้วก็ต้องมีไหวพริบด้วยครับแล้วก็ต้องมี ความอดทนด้วยครับยากมากครับแล้วก็เครื่องเลื่อย เป็นอะไรที่จูจี้จุกจิกมากครับเพราะว่า ใช้งานหนักใช้งาน ที่ครับ ใช้งาน เกือบทั้งวันครับเครื่องเลื่อยครับ บางทีก็ บ้าเลื่อยขดบางแว่งบางโซ่มดบาง ผ้าเกณฑ์ พังบาง โอ้ยสารพัดครับเพราะงั้นต้องใช้ด้วยความเข้าใจครับ น้ำมันก็เปลืองครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจครับน้ำมันเลี้ยงโซ่ ไม่ออกบางพอน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเครื่องข้างในก็ต้องทำงานหนักหลัก มากขึ้นไล่เรื่องไล่ราวครับ คน บ้องไม้คนตัดไม้คนโค่นไม้อยู่ใน ความระมัดระวังแล้วก็ความสามารถเฉพาะด้านเท่านั้นครับมือสมัครเล่นนี่คือต้องตามลั่งมืออาชีพคนครับกว่าจะทำได้ครับ เพราะอันตรายครับอันตรายมากครับไม้ดีดแข็งดีดข้า เครื่องมือที่ใหญ่กว่าเราครับ ก็เวลาผิดพลาดว่า เข้าแล้วครับเราเอาไม่อยู่ครับพองานปุ๊บเนี่ย เราต้องใช้ความระมัดระวังและประสบการณ์เข้าวาครับ เนี่ยพองานวันนี้ไม่มีความพร้อมครับก็เลย ต้อง หยุดอีกวันครับเพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวก็ไปเตรียมซ่อมเครื่อง แล้วก็ไปซื้อโซ่ เพื่อวันพรุ่งนี้ครับ มาเมื่อคว้ามาแค่กินกันกินได้หรือไม่ ช้างก็ต้องมีหญ้าครับในแปลงไม้ครับ ถ้ามาซื้อไม้มาห้าไม้แล้ว ไม่มีหญ้าช้างก็ต้องถูกต้องค้นต้องตัดกล้วยต้องตัดยวกกล้วยความลำบาก เพิ่มมากขึ้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีหญ้าบริเวณรอบๆแปลงไม้ หรือหญ้าในแปลงไม้เลยก็ล้ำได้เลย นะครับต้องดูช้างด้วยครับไม่ใช่ทำแต่งานครับ หลายเรื่องราวประกอบกันครับกว่าจะได้มาแต่ละบาทครับ หยาดเหงื่อ ล้วนๆครับ ความอดทนความรักครับ ความรักในงานความรักในหน้าที่ครับ ที่ต้องทำกันครับ กินลายง่วงเว้ย มาเร็วถอยมาถอยมาเอ็มยาอยู่นี่มาเร็ว กินเสร็จแล้วก็มานี่ละมา ถอยมาเอ็มเมีย ถอยกว่ามาเอ็มเมียมากินยานี่ไปยามันหมดแล้วล้ำเลยคืนว่าแล้วเมื่อเอ็มเมีย เมื่อมาเอ็มเมีย เมื่อเอ็มเมีย มาเอ็มเมีย เมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม เมื่ออิ่มแล้วไปกินยาแล้วไป เมื่อกว่าเห็นลักไปเร็วเลยลักไปก่อนครับก่อนพามากินน้ำกว่ามาอุ้ย กว่าอุ้ย ต้องมีความพร้อมครับไม่ใช่ว่าเอาช้างมายืนปล่อยแล้วก็แต่ว่าลัก ช้างพลายครับต้องระวังครับอุ้ยไปอุ้ย ไปลงไป ไปไป ไปไป ไปสายไหมอุ้ยในทางอยู่ไหน มาสายมาอุ้ย ตอนนั้นพ่ออย่างนี้ถึงกันครับท่าน อุ้ยมาอุ้ย อุ้ย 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 คว้ามาเอ็มคว้า มาจัดเอ็มไปต่างแรกตีต่างอันเราคว้ามาเมื่อเอ็ม คว้ามาอุ้ยอ๋อ ไปอุ้ย ไปไป ไปไป สายอุ้ย ยาก็หลุยเม็ดเลยนี่ไป อุ้ย บ้าเนี่ยเดิน ชอบเร่งตอนยังไงเรื่อยว่าเคยเยี่ยวใช่แบบว่ายานะฮะ อุ้ย เมื่อคืนล้ำลานนี้ครับ เปลี่ยนปั๊บปั๊บเลย อุ้ยไปอุ้ย โอ้ยโอ้ยกว่ามาเอ็ม ไปไป ไปเลยให้ลักมาเร็วไปเดี๋ยวล้ำลักนู้นไปยากก็ลุยไป นี่ต้องต่อเชียร์ครับตันเนอะ เชียร์มาต่อเดียวพ่ายกว่า ลักไม่มีกว่าเมื่อเอ็ม กว่ามานี่กว่ามา กว่ามาเอ็ม กว่ามือมาเอ็มอ๋อไปอุ้ย ไปอุ้ย อุ้ยไป นี่ไงเชิดล้ำหมดแล้วล้ำตามลังไอ้เชิดล้ำริมไปเชิดกันนี่ กินดีครับยา ห้าตัวจับยาเหลืองยากินไม่เลือกกินไม่เหลือก โอ้ยโอ้ย ลำกว้างทางลำลักเนี่ยแล้วก็อย่าก้าวมาโอ้ย ตอนนี้แล้ว รถตอนนี้แล้วเดี๋ยว เอา เดี๋ยววัดก่อนลูก ไม่ได้เขาถึงบ้านถอยนั่งเอาใส่ปลอกก่อน เอาเลยนะ เอา อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็รถบาร์จะลงนี่ก็บาป้าเอา เลี้ยวแล้วเว้ย อยู่ไม่หนิง ลุงกับพ่อหลวงรู้ไปแล้วไอ้ ต้อยมาเทียบจิต เทียบจิต เอ้า หนังตายทองครับ พ่ายชายพ่ายชายชาย ชายวัดตรงๆไงไปไปไปอุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยพ่ายชายอุ้ยชายชาย ชายอุ้ยชายไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย พ่ายชาย ชายไปอุ้ยวัดก่อน ตึงเดียนก่อนเขาเนี่ยเดียนเขากินปลามาออกมา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย พ่าย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าวเอ้ย ยาก็ลุยเปิดกลุ่มโอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ยสายพ่ายสายอ๋อจางนี่มันหยกเหลือเดี๋ยวเรากินไม่ได้วัดจากก่อนโอ้ยพ่ายสายโอ้ย นี่กูชงกับหมอนี่แม่มันโอ้ย เอา เอาตอนนั้นแล้ว เอา ถอยเอาถอยเอาถอยน่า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 ว่าถอย ลำจางอ้อนครับ เอา เอ้า อย่าจะเล่นลักโอ้ย โอ้ย ตึงไม่ตึงอะไรก่อนดีดีดี อยู่แบบไหน แหล่แล้วแหล่แล้วต้องรอบคอบครับ เอ้า ไหนเธออยู่ไหนวะ แหล่ลักไว้เรื่อยครับแหล่ย่าไว้เรื่อย วันต่อไปได้รับง่าย นี่ข้าวเขตเด่นเขา วัดตรงนั้นกะตรงนั้น ห้ามพลาด พลาดไม่ได้ เป็นเรื่องครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บต้องรับให้ดี ต้นค่อยต้นนั้นแหละเดี๋ยวอยู่ตรงน้อย เอา ช้างอยู่นี่ เอา ไป โอเคครับ เดินช้าง เดี๋ยวดูเดินดูหญ้าก่อน เดินดูหญ้าบริเวณ รอบๆหัววันพรุ่งนี้ครับได้ลำไม้สวัสดีครับ